สวัสดีครับ ผม Mister Flower ครับ <laughs> ปักธงชาติ เห็น Mister Flower เห็นสวิตเซอร์แลนด์ เขาชอบปักธงชาติสวิสและกระธงเมืองของเขาอยู่ตรงกระถางต้นไม้ที่แขวน ตามหน้าบ้านนะครับ ดูแบบสวยงามแล้วก็แขวนทุกที่ รักชาติมาก Mister Flower ก็รักชาติเหมือนกัน ก็เลยปักธงชาติ ให้นึกถึงความเป็นไทยครับ ต้นไม้ ดอกไม้มันจะมาจากประเทศไหนช่างมันนะครับผม แต่ถ้าอยู่เมืองไทยมันคือต้นไม้ของคนไทย <laughs> ต้นไม้ของ Mister Flower ซึ่งเป็นคนไทย โอเค วันนี้ก็ จะพามาปลูกพิทูเนีย พิทูเนีย พิทูเนีย ซื้อมาในกระถางหนึ่งก็ร้อยสามสิบนะครับผม ส่วนใหญ่ที่คนซื้อมาเขาก็จะไปแขวนไว้ตรงตาม หน้าบ้านตรงเฉลียงครับ ซึ่งมันอายุการใช้งานมันสั้นมาก Mister Flower ไม่แนะนำให้แขวนนะครับ Mister Flower แนะนำให้ใส่กระถาง ใหญ่ๆขึ้นให้มันใหญ่ขึ้นแบบนี้ครับ พอใส่มาแล้วมันจะดอกเยอะขึ้น ตายช้าลง <laughs> แล้วก็สวยงาม อายุการใช้งานหรือว่าอายุ การเลี้ยงดูของต้นพิทูเนียนี่จะยาวขึ้นไปอีกครับผม โอเค Mister Flower ก็ มีกระถางนะครับ แล้วก็ใช้กระเบื้องนี้อุดเข้าไปก่อนนะครับ แล้ว Mister Flower ก็มี แกบเก่าแกบหมักกับขุยมะพร้าว ซึ่ง ผ่านการหมักแล้วฆ่าเชื้อแล้วล้างสารเทนนินออกหมดแล้ว ล้างความเค็มออกหมดแล้วครับผม ก็ เป็นสูตรบางเบาครับ บางเบาเบามาก โอ้ร้อนมากเลย ฝนก็ตก สามวันติดแล้วครับ ต้นไม้เละหมดเลย ต้องคอยยกเข้าไปในร่มตลอด พิทูเนียเหมือนกันนะครับ โดนฝนไม่ได้เลย แล้วโดนฝนเนี่ย เละเทะหมดเลยครับ พอเละเทะไม่พอดอกเละเทะไม่พอแล้วก็ ลูก น้ำขังครับ รากเน่าโคนเน่ามาเลย เชื้อรามาเลย ตายครับผม มิฉะนั้นถ้าคิดจะปลูกพิทูเนีย อย่าให้โดนฝนนะครับผม งั้นเละ เหมือนกับ หญิงสาวที่แต่งหน้าแต่งตามาอย่างสวย ทาลิปสติกมาสวย เขียนคิ้วมาสวย โดนฝนเมื่อไหร่ เละเมื่อนั้น <laughs> โอเค Mister Flower ก็มีกระถางใหญ่ ถ้ากระถางสีขาวนี่จะทรงสูงแบบนี้จะดูสวยเด่นสง่างามมากครับผม แนะนำให้ซื้อครับ เก้าสิบห้าบาท Mister Flower ใส่แกบกับขุยมะพร้าวลงไปละ ทีนี้มันจะติดอยู่ที่ ลวดก็ให้ตัดลวดออกออกก่อนครับผม เพราะ Mister Flower ไม่ได้แขวนนะฮะ เพราะกระถางมันเล็กไป นี่ฮะกระถางมันเล็กนิดเดียว ต้องรดน้ำบ่อยมาก แล้วก็ธาตุอาหารอะไรก็ไม่มีมากมาย ต้องใส่ปุ๋ยเอา มันก็อยู่นานอยู่ครับ แต่ว่าอยากให้มันใหญ่ขึ้น กอใหญ่ขึ้น รากขยายใหญ่ขึ้น กอจะได้ใหญ่ขึ้น แล้วก็จะอยู่กับเรานานขึ้น คุ้มค่ากับร้อยสามสิบที่เราซื้อไปครับผม พอใส่ขุยมะพร้าวลงไปแล้วใช่ไหมครับ ขุยมะพร้าวก็แกบหมัก ที่บอกไป ก็ ใส่อีกก็ได้ครับผม คือใส่ให้มันระบายน้ำดีอะครับ ไม่ใช้ดิน ใช้ดินไม่ได้เลยครับผม ใช้ดินเนี่ยน้ำขัง เป็นต้นไม้ที่บอบบางมาก น้ำขังเนี่ยโรคเน่าโรคเชื้อราโรคโคนเน่ารากเน่ามาอะไรครับ แกะออกมานะฮะ ก็ก็จะใช้ขุยมะพร้าวกับ แกบหมักเหมือนผมนี่แหละครับผม ดึงให้รากมันขาดขาดนิดนึงนะฮะผม เพื่อจะได้ กระตุ้นให้มันออกรากใหม่เยอะขึ้น แล้วก็ค่อยวางลงไปครับ ว้าว แล้วก็ ใส่ลงไปเลยครับ แกบ ขุยมะพร้าว ซึ่งเป็นวัสดุที่ปลูกดอกไม้สวยที่สุดสำหรับ Mister Flower ครับผม ถ้าถามว่ามันจะมีดอกมีอะไรได้ยังไงอ่ะ แค่แกบกับขุยมะพร้าวแกบหมัก ไม่มีอ่ะครับ ต้องใส่ปุ๋ยเอาครับผม เนี่ยฮะใส่ให้เต็มเลยครับ พยายามอย่าจับแรงนะครับผม ถ้าจับแรงหัก พิทูเนียนี้นิยมมากที่ยุโรป หรือที่ต่างประเทศหรือที่สวิตเซอร์แลนด์ก็ นิยมปลูกกันมากครับผม ตามท้องถนนตามอะไร ซึ่งอากาศบ้านเขา ก็ ยี่สิบถึงสามสิบ องศาเวลาฤดูร้อนก็พอรับได้ฮะบ้านเราก็รับได้ฮะ เราสามารถพัฒนาสายพันธุ์ให้มัน ทนแดดจัดได้ เสร็จแล้วครับผม ว้าว สวยงาม อันนี้จะแตกพุ่มมันใหญ่กว่านี้อีกครับ ยาวเลยแบบสวยกว่านี้อีก โอเคขั้นตอนสำคัญล่ะครับผม Mister Flower ก็ ใส่น้ำลงไปแล้วครับ ใส่ปุ๋ยเกล็ดละลายน้ำ ซึ่งสูตรที่เหมาะกับดอกไม้ ทุกต้นที่ Mister Flower ใช้ก็คือ ยี่สิบ สิบ สามสิบ ครับผม ยี่สิบ ก็คือบำรุงลำต้นไปด้วย สิบ เร่งดอก ไม่ต้องเร่งมากครับ ถ้าดอกเยอะเกินไปต้นจะโทรม ก็ให้ไปเล่นดอกใหญ่เอาตัวท้ายสูง สามสิบ ก็คือโพแทสเซียมครับ ให้มันดอกตกดอกดอกใหญ่ขึ้น ไม่เน้นดอกเยอะ ลดเลยครับผม พยายามยกขึ้นอย่างนี้นะครับผม อย่าไปลดโดนดอก ปุ๋ย อย่าไปลดโดนโคน โดนลำต้นมันนะครับ เพราะปุ๋ยจะไปกัดลำต้นให้ตายได้ครับผม เสร็จครับผม เอ่อ พิทูเนีย สีสันเนี่ย Mister Flower ชอบมากเลย แล้วก็จะอยู่ได้เป็นเดือน สองเดือนนะครับผม นี่สีชมพูครับผม นี่สีม่วง ว้าว ส่วนนี้ รวมมิตร มีสีขาว สีแดง สีชมพูครับผม ซึ่ง Mister Flower ซื้อมา หนึ่งร้อยสามสิบ เนี่ย Mister Flower ไม่ขาดทุนแน่นอน Mister Flower จะปักกิ่งชำ <laughs> เอาไปปักได้หลายสิบต้นแล้วครับผม ต่อไปคงไม่ได้ซื้อละ เพราะว่าปักกิ่งชำได้ โอเค มันอาจจะยากหน่อย ปักกิ่งชำ ปักไปสิบต้น รอดห้า <laughs> ตายห้า ก็เป็นต้นไม้ที่บอบบางมากครับ ปักชำยากนิดนึง แต่ก็ โอเคคุ้มอยู่ครับ เอามาสักสิบกิ่ง ปักชำไปได้ห้ากิ่ง ได้ห้าต้นนี่ก็ถือว่าโอเคอะครับผม โอเคครับ Mister Flower ก็ แนะนำการเปลี่ยนกระถางให้ดูสวยงาม ให้ดูเด่นด้วยพิทูเนีย อายุจะได้ยาวขึ้น อยู่กับเรานานขึ้น พยายามใส่ปุ๋ย เรื่อยๆนะครับผม เพราะว่า พิทูเนียนี้ออกดอกทุกวัน ต้องการปุ๋ย ถ้าใส่ได้ทุกวันก็ดีอะใส่ได้น้อย ผสมน้ำแล้วก็ลด ก็จะออกดอกทุกวัน แล้วก็สดชื่นทุกวัน เขียวทุกวัน แล้วพยายามเนี่ยฮะ พิทูเนีย เวลาปัญหาคือบานแล้วไม่ยอมร่วง เราต้องมาเด็ดออกครับผม เก็บออก เก็บออกเป็นชิ้นเป็นชิ้นอย่างนี้ครับผม ถ้าไม่เก็บออก เอ่อ มันจะเน่าเกิดเชื้อราทำให้ตายได้ครับผม ขอบคุณมากครับที่รับชม Mister Flower ครับ ขอบคุณครับ